นี่ท่าอะไรของคุณวะเนี่ย แล้วไง แม่แนนกากมาก โอ้ตีจะสู้เขาจะพังเหรอ
ตอนนี้เราฆ่าได้4 คน5 คน 6 คน
ไม่ว่าจะฟันเรา
お前はもう死んでいる。何？
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อิคคิว เลบอนวันนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
นี่เราอยู่ที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะ
ใช่ในโซนของสเปลใช่ไหม
ใช่ครับ
เล่นแค่คนละ100โอเค
ฟังครับ
โอเคไป
ครับ
ไป
มอเตอร์ไซค์
จะเล่นมอไซค์ก่อนเหรอ
ใช่เพราะอันแรก
เอาคันไหนครับ
สีส้มครับ สีแดง
สีชมพู เลือกมอไซค์
เฮ้ย
เลี้ยวเอาคันไหน
เอาแล้ว
เลือกรถก่อน เพราะมีถ่ายรูปด้วย โอเค ถ่ายรูป
เอา
ครับเลบอนรอเจออิคิวอยู่นะครับ
เอาหลับตาไป
มาดูศึกสองพี่น้องนี่ท่านอนของคุณเหรอเด็กแว้นนะเนี่ย นี่ขับแบบเด็กแว้นเลยเหรอ โอเคครับ เลบอนกับอิคิวใครชนะไปแล้วโอ้เลบอนยกล้อ โอ้โหโคตรโหด โอ้อิคิวครับยังไงครับ โอ้
บินครับบินบิน
นี่ท่าอะไรของคุณวะเนี่ย อ๋ออิคิวครับ อิคิวตามหลังเลบอนอยู่ครับโอ้โหชนกระจายเลย ครับ โอเคครับ โอ้ครับ เดี๋ยวมาดูเลบอนบ้างโอ้เลบอนกดเทอร์โบเลยเหรอ เฮ้ยเลบอนอยู่ที่เท่าไหร่อ่ะนี่ อิคคิวที่7เลบอนที่8นี่มีเลขเฮ้ยอิคคิวที่5ที่6แล้ว เฮ้ยครับ โอ้ตอนนี้เฮ้ยเลบอนขึ้นที่4ครับอิคคิวที่5โอ้ ครับ
ลาก่อนเลยบอส
ใครจะชนะครับ
เฮ้ยอย่างแรงก็ดี
โอ้เลบอนยกล้อยังไงอ่ะ อิคคิวยังไงอิคคิว อิคคิวเลี้ยวครับอิคคิวเลี้ยวโอ้โหท่าขับอะไรของเขาเนี่ย เฮ้ย เลบอนที่1โอ้ยเลบอนที่ 2
นี่คิวที่หนึ่ง
โอ้ยอิคคิว
เหรอ
อิคคิวแซงนาทีสุดท้ายครับโอ้โหเมื่อกี้ที่พ่อเห็นนะ คือเลบอนอยู่ดีแซงคอมอ่ะขึ้นมาที่1อ่ะแต่ว่าจะเข้าเส้นชัยอิคคิวมาไหนรู้แซงเลย
ใช่ คือมันผมยกล้อตอนสุดท้ายไง
อ๋อโอเค
เดี๋ยวไปดูก่อน
แล้วมีเครื่องเล่นมากมายที่นี่
เดี๋ยวค่อยชูดก็แล้วกัน
เฮ้ยยิงซอมบี้กันไหมยิงซอมบี้ไหม
เอาเดลิวเหรอเนี่ย
ตื่นเต้นไหมเลบอน อุ้ยซอมบี้เฮ้ย หยิบหน้าไม้แล้วยิงมัน
เดี๋ยวก็สมมติ
เอาเลบอนยิงเลบอนยิงซอมบี้ โอเค
ยิงไอ้หน้าหมี
ดูหน้าไม้ของเลบอนครับ ยิงอ๋อโอเคมันมืดมันมืดยิงมัน มันอยู่ฝั่งไหนอยู่นี่ ต้องหันไฟฉายหามันด้วย
ตกใจหมด
<laughs> ตกใจอะไรลูก ยิงไอ้ตัวนู้นดิ อย่ายิงโดนคนโอ้โหคุณยิงโดนคนนะ ขอยิงซอมบี้ไม่ยิงโดนคน อันนี้ฆ่าทุกคนที่ขวางหน้าเลยเว้ย โอเคครับ โอเคน้องตอนนี้น้องเลบอนอ้าวยิงเพื่อนทำไมเรา
ร้อนอ่ะ
ฟาดฟาด ฟาดมันสิ
ว่าอะไรหัวเธอ
อ้าวตายหมดเรียบแล้ว อันนี้คือยิงปืนฉีดน้ำใส่นี้ยิงไหม
ยิงแล้วมันมีน้ำยิงด้วย
เล่นอันไหน
เล่นอันนี้
คนละสองครับ
ขอบคุณครับ
คนละสองโอเค โอเคครับนี่เป็นเกมซอมบี้ เฮ้ย ยิงอะไรอ่ะ ยิงว่าเอาด่านไหนโอเค
ลากหัว
โอ้ยเลบอนกดหัวอย่างเดียวเลยเหรอ
บอลช่วยด้วยพี่เกียร์ตาย
สกอร์ได้เยอะ 4,500 แน่
อีคิว
อิคคิวได้ 4,500 เลบอนได้ 3,400 ครับผม
ห่างกันไม่เยอะมาก
ที่นี่มีเครื่องเล่นเยอะมากเลยเนาะ
ใช่เยอะมากเลย
เลบอนนี่เล่นไม่ได้แล้วขาไม่ถึงครับ ขาสั้นเกินครับเลบอน ขาสั้นจัดโอเค
ไปการนั้นสิ ไป
อันนี้รถ EQ นี่ประตูนี่เปิดแล้วครับตอนนี้ ประตูพังแล้ว EQ ยังไงคุณขับเป็นไหมเนี่ย
ขับยังไงวะเนี่ยนี่ยากจริงก็ว่าทำไมคนไม่เขายัง
มันต้องเลี้ยวแบบนั้นแหละ มันต้องเลี้ยวแบบโอ้โหเลี้ยวแบบนั้นเลยครับ อ้าวหมดครับหมด
เล่นยากมาก
จบ โอเคครับอันนี้เราจะมาเล่น ปั๊บ ปาใส่เลย
ไปหนึ่ง
ดูอัน30คะแนนข้างบน โอ้ย โอ้ย โอ้ยคิวเน้นโอ้โหเลบอนทำอะไรเมื่อกี้ปาทีเดียว4ลูกเลยบอล เลบอนเน้นเยอะแต่ไม่โดนครับ พ่อจะปาให้ดู นี่โดนหัว นี่ไงโดน2ตัว
อะไรวะ
นี่ไงโดน2ตัวเลย
4 30
นี่ไงเรา
เฮ้ย
ตอนนี้แม่แนนนี่เข้าไปร่วมวงด้วยครับ
お前はもう死んでいる。何？
ได้ 2,831 ครับ
โอ้ย เยอะอยู่เนี่ย
เมื่อกี้พ่อปลาเข้าหัวเลยคิว
ฮะหัวคน
พ่อปลา หัวแม่ คุณจะฉีกทำไมอ่ะเจ้าฉีกครับ
<laughs>
ตบหัวโปก
ตีตี
โอ้ตีซะตู้เขาจะพังเอา ได้กี่คะแนน
73หรือเปล่า
73ครับคุณบอลโอเคจะเป็นการพบกันระหว่าง EQ กับเลบอนคิดว่าจะสู้เขาได้ไหมรอบนี้ ได้นะครับโอเคครับ มาเจอกันครับ โอ้โห 1-0 เลบอน โอ้ย1 เท่าครับ ลูกไหนก็ได้ครับต้องการครับ โอ้เลบอนนำ2-1ตอนนี้เดี๋ยวบอลดูของตัวเองด้วย เอาโห EQ 2 เท่าครับตอนนี้
เออ เฮ้ย อ้าวไอ้นุ่น
อ้าวเข้าโกตัวเองครับพี่คิว เอ้ย ไม้ร่วงครับ โอ้กางเกงก็จะหลุดไม้ก็จะร่วงโอ้โหเอาละครับ เดี๋ยววันพ่อมาช่วยแล้วพ่อก็มาช่วยแล้ว
เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าช่วยกันดิ
อ้าวก็แม่แนนช่วยคิวแล้วไง
เฮ้ยแม่กันอย่างเงี้ยไว้
แล้วไง
แม่เนี่ย
แม่แนนกากมาก
ไม่ยังไงช่วยบังมากเลย
นี่เฮ้ย้
โอ
นี่เรา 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 นี่เราเฮ้ยบอล ยิงสิ เออ ในวันเราชนะแล้วเย้ โอเค15-8ครับแม่แนนมาช่วยคิวได้ดีไหม
ไม่ช่วยดีกว่า
โอเคไม่ช่วยดีกว่าโอเคครับ โอเคครับเดี๋ยววันจะเล่นเปียโนครับ เปียโนยักษ์ครับ เดี๋ยวพี่คิวเล่นอะไรครับ
ยิงปืนครับ ปืนหนักมากครับบอกเลย
โอ้ยิง
ทำไมมันเลื่อนช้าจัง
ปืนมันสั่นด้วยเหรอ
ใช่
โอ้โหโหโหมันมาเต็มเลยคิวรัวหน่อยดิ ช้า
มันค้างไม่ได้อะมันได้แค่นี้
ดูผมไหมดูพ่อไหมดูความเร็วพ่อไหม
เฮ้ย เฮ้ย headshot บอลไปไงป๋าอย่างโหดเลย ต้องฆ่าได้12คนตอนนี้เราฆ่าได้4คน5คน6คน7คน8คน9คน
หัวหน้าเลยอีคิวเจอบอสตัวบอส ยิงตรงแขนมันยิงตรงแขนมันดิ
อ๋อเหรอ
ไม่มันจะฟันเรา มันจะมีแดงๆตรงนั้นน่ะนั่นน่ะแดงๆแดงๆเจอ
โอ้ยยิงไม่ทัน
แดงแดง แดงแดงแดงเออ
อ้ายยิงแผลแล้วก็ไม่ได้
ตายเลย เป็นไงครับวันนี้สนุกไหมครับ
สนุกมากครับ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืม
กดไลค์แล้วกดติดตามให้กับพวกเราด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะมาทำคลิปแบบนี้อีกนะครับทุกคนเดี๋ยวกลับบ้านกันบ๊ายบาย
ไป โอเคบ๊ายบาย